สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ นี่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 อะไรคะเนี่ย
นี่กาแฟพ่อหก
ทำไมกาแฟพ่อถึงหกคะ
แล้วแล้วเพราะว่า หนูเตะมันตก
ฮะ
เพราะว่าหนูเตะ เตะกาแฟพ่อ
หนูเตะบอล
หนูเตะบอล
ชนแก้วกาแฟพ่อนะคะ เพิ่งกินได้คำเดียวนะคะเนี่ย โอ้โหสร้างผลงานให้พ่อแต่เช้าเลยนะคะ สุดยอดเลยค่ะเสื้อพ่อเสียขาวด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะเสื้อขาวพ่อ อ่าดูเอานะคะ แจ่มมากนะคะ เสื้อขาวพ่อเปียกไปครึ่งซีกเลยนะคะ
ใช่
ว้ายังจะถ่ายอีกนะคะเนี่ยนี่สร้าง สร้างเรื่องนะคะเนี่ยคนสร้างเรื่องยังจะถ่ายวิดีโออีกนะคะเนี่ย นะ พ่อบอกว่าให้เตะไปทางอื่น ดีไหมคะอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ดี
ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยพ่อเหนื่อยอีกแล้ว
ไม่ดีเลย
เนี่ยลองลองพูดขอโทษค่ะสิ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษ เดี๋ยวขอโทษค่ะ โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเลิกไลค์มาซับจะไข่น้องไว้เจ๊เจ๊ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ